มากินข้าวเด้อค่ะ มากินข้าวนำยายเด้อ มีนึ่งปลา
ตำแจ่ว
แจ่วค่ะ อืม นี่อ่อม อ่อมฟักทองใส่ไก่ นี่ อืม ผัก
แกงเห็ดฟางนำ
อืมอืม แกงเห็ดฟาง
อืมไม่รู้
อันนี้ขนม ขนมหมกบ้านเรา ขนมเทียนค่ะ พู้นน่ะ ปลานึ่ง ชิ้นใหญ่ใหญ่ <chuckles> ปลานึ่งจิ้มแจ่วค่ะ
เดี๋ยวบ่ได้เอามาให้ใช้เงิน
อืม
ลูกศิษย์มัน
มีกาแฟ กาแฟมันกินได้ ทำได้ได้กับเขาได้นั่นแหละยังบ่ยาก เบิ่งให้มัน แม่มันก็มาเบิ่งให้เฮาอยู่แหละมันบ่เบิ่งหลังบ้านก็เบิ่งหน้าบ้านอยู่นี่มันบ่ขาดจักเที่ย มาค่ะพี่น้องกินข้าวนำกัน
ยายบาทยายบาทมานั่งทาง
กินข้าวด้วยกันค่ะพี่น้องมาแซ่บๆแซ่บๆอีสานบ้านเฮามา
ตักเอาหลายๆแน่ ทำมาแล้วมันผู้แล ซึ่งออมไก่แล้วอ่าถ้วยอยู่คือเก่า
คือกัน
อืมกิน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  แซ่บนำกันพี่น้อง
อย่าเฮ็ด
อืมแจ่วกันแซ่บๆมา
ไปหน่อย
กินแล้วเรากินแล้ว
กินกัน นี่หนึ่งปลาแต่น้องกินอะไรเนี่ย ไม่ไปใส่
กินจนเราไปแล้ว
แล้วไปแล้ว
อยู่ข้างหลังอยู่เห็นอีสาน
ตัดเขาก็ตัดออกแต่นั้นอยู่ตรง
อืม
เอาตู้มันสามคนตัดออกก็ตัดออกเพื่อ
เขาเจ้ามาเป็นบุญ เขาจะฟ้องเขาตา
บอก เอาไว้เป็นมันก็งามแน่
มีน้ำใจวันงาม
คือเก่าแล้วของเพิ่นก็งามคือการหั้งบ่งามจักเที่ยดอก
ใบมันเอาขึ้นมาให้วัวให้ควายนะบ้านเนาะ ใบอันใบเขาเนี่ยจะว่าบ่
มันมีออบ่งามจักเที่ย
ใบมัน ใบอัน ใบเขาแม่เอามาให้วัวให้ควายกินได้
ได้
อืม
ขนมเทียนแซ่บแซ่บเลย
แก้วใช่ ตักมาจำแก้ว
เขามาเอาย่ายเอามากิน
ว่าว่าพากันซื้อของเขามาจากมือไม่กินเขา
โอ้ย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  ไปนะไปอยู่ประภาพนี่ก็ก็มันจังซี่
ไปซื้อมาซื้อดอกมันนะ ไป
ว่าตาว่า ไปขึ้นยากหลาย
แจกขนมอันนี้ละ มื้ออื่นไปซื้ออีกเยอะ มันจะ
นิ่มเนาะ
จังว่า
กบกับปลาอีบัดมันซื้อมาแต่บ้านเพิ่นบอกว่าอุ่นก็บ่ได้อุ่นดอก
อืม
แก้วบ่เผ็ดบ่พริกอ่อนเนาะซื้อนำบ่ยิน
อืม
พอดี
อืมหานี่มันตกดี
จะจอดให้ดีดีเนาะ ได้เต็มชั่วโมงดี สมสมกับเอาเราไปหาเพิ่น มาตอบรับเฮาดี
เนี่ยตักไว้เถอะเนาะ
หืม
เขาจังได๋ก็ บ่ได้อุ่นข้าวยามมื้อแลงเป็น เอา
หนังฉายมื้อคืนคือจบไวเนาะ เนาะ คนบ่มีมั้งเนาะ
วางสิบ่ขึ้น
อัน
บ่นั่นแหมหนังนั่นแหม
ข้อยออกไปมื้อเช้า
อ๋อไม่คน
ถามพ่อใหญ่น้อยแล้วฮ้อนเจ็บหยัง
บ่ขึ้นจั่งใดมัน
เดินเฮียนพ่อใหญ่สัง
เจ้าบอกว่ามาโหลดก็โหลดได้นั่นเด้
ว่ามันโอ้ยสงสัยว่าขึ้นเข้ามาแล้วเออบ่มีซั่นเลยเลยกดเข้าฟังทีไว้
ก็ยังว่าโหลดบ่ได้ นั่งไปนั่งมา
มันไม่แค่นั้นรถยังเฮ็ดให้มันแหล่เนาะ
นั่งคาเฮ็ดนิยายลืมลืมบ้านนั่นลืมว่าเจ้าของบ่ได้โหลดคลิปอ้าวมาคิดพ้อตอนนั้นทุ่มหนึ่ง
มือ จ้ะแทบจ้าคำหนึ่งผัก
แซ่บอีหลี
มาเด็ดตา
มา <laughs> มาไปกิน
อ้อยแล้วกินและดิ คือผ้าโตะ
มา
กินแล้วอันย่างนี่เรา
อ้อมเอียงตัวนี้
แซ่บๆว่ามื้ออื่น
กิน
ออมผักทอง
โอ้มันซื้อมาอ้อมหมูใช่เบิกฟักทอง
อืมอืมแซ่บอยู่ดิ
ร้านนี้เฮ็ดให้กินแซ่บ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดรสชาติพอดี
มาซื้อประจำ
เนาะเฮ็ดรสชาติพอดีเฮา
อืม
เป็นอะไรได้เหรอ
แล้วแต่ยังว่ายกินแล้ว
บัดนี้ มันก็คือว่าน่ะเนาะเฮาสิกินนำหลายเทื่อบ่ได้มันย่อยบ่ได้เนาะมันย่อยบ่ดี เฮาก็ต้อง คาบนี้แล้วก็พู้นล่ะบ๊ายบายพู้นบัดนี้ อืม บ่ายสามยังสิรู้จักหิวข้าวอีกเทื่อหนึ่ง
แม่น
เออก็คือนั่งจะว่า
น่าอร่อยมาก
ไปถามกันเด้อ
บ่ายสามก็ เฮ็ดกับข้าวกิน
อยากถูกโขนโขนไปนี่
จัก
ถ้าเบิ่งของอื่นที่แม่นของยาย ว่าสิถาม
โอ้ยเนาะ เพื่อนเราขึ้นนิทาน
คันบ่มีของของหมู่ก็สิมันของยายติ
เออมันอันนี้นะ
ก็แม่นตั่ว
เดี๋ยวมันอยู่ถุงนี่อยู่บางหนึ่งหันไป ถามว่าอย่างนี้ของ
เพื่อจะให้อ้อมหมดเลย
หัวไปได้ หาไปติ
ไป
ยามข่อยไปออกกำลังกายยามยามนั่งอยู่ค่ะขา
เป็นปวดขาบ่
เออขามา
มันมึนมันยาบ่รู้จักว่าขาเจ้าของ
ข่อยไปว่าหยอกเขาเจ้า ขาใครมั่งเนี่ยก็ว่าขาใครเป็นขาใครเขาหัวแตกเสืออยู่
กินโดนๆเด้อมันก็กินข้าวสวย
อยากสิกินหน่อยๆหลาย
โอ้ กินโดนๆว่าซั่น
แต่สิฟ้าวเซาอยาก
กินกับพวกจังซี่แล้วมาใส่อีกไป
อืม พ่อเลยคำ แน่นลงอะมันแน่น
จำบ่กิน
มันแน่นล่ะ
กินขนมเทียนได้เด้อ
กินห่อหนึ่งแล้วบ่ฮ้อน
หมากไม้มัน
ยายแล้วมาปรุงหั่นกินขนมเทียนห่อหนึ่ง
คนละห้องทอง
อืมห่อละห้องทอง กินกาแฟแล้วนะ
อืมแซ่บ
พอดีเนาะถึงเวลานี้เนาะ
พอดีค่ะ
มื้อนี้แต่มันสิอั่นไล่ร้องเพลงส่งคน
ถ้า ยาย ถ้าถ้าสมมุติว่าข้อยเมือบ้านเด้อข้อยสิเว้าให้ฟังอือบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังให้คุยกันอย่างดีแต่ว่าเราบ่ได้เว้าเรื่องบ่ดีบัดนี้ข้อยเมือบ้านเวลานี้ข้อยสิอยู่บึงข้อยสิเปิดไว้ข้อยสิทักทายแต่ทีแรกเด้อข้อยก็สิเปิดไปจนจะจบพู้นล่ะ
มื้อนี้แล้วเที่ยงนี่มันสิร้องเพลง
นี่อย่ามันเนี่ยทางรู้เลย
แต่ว่าก็เที่ยวส่องอยู่เพราะว่ามันอยู่บึงเดะ
คือ
ส่ำนี่อยู่บึงไปถ่ายรูป
น้องอ่อนมันสิออกโลดออกคนลงมันคือคือมันก็ปิดทันที
อันนั้นเขาไล่โดน
เพิ่น หมู่ อั่น ที่เพิ่นเข้ามาเพิ่นสิบอกเจ้าตลอดล่ะคันว่าเอออันนี้มันเป็นแบบนี้เป็นจั่งใดถามเพิ่นโลด
อืมมันไล่โดนได้ยาย อ้าวมันบ่โดน
เพิ่นก็สิบอกเราเพิ่นดีคือหยังนี่ผู้เพิ่นเข้ามาน่ะเพิ่นก็สิบอกเรากดหม้องหั้นหม้องนี้เราก็กดตามเพิ่นก็ได้นำเพิ่นนั่นล่ะบอกก็เฮ็ดเป็นก็ได้เพิ่นก็บอกจั่งเข้ามาผู้เพิ่นดีก็ดีดีเดะยายอยู่นำเราจนว่าน่ะช่วยเรานะแก้ไขช่วยกดไปหั้นคุณยายกดตัวนี้เพิ่นบอกกดตามเพิ่น
ยังบ่ต้องคิดยากหยังว่า
อืมว่าแต่เราขึ้นเป็นเนาะว่าแต่เราตั้งขึ้นเป็นคันอยู่ทางในเพิ่นสิบอกเบิดทุกอย่าง
ยากคักเนาะ
กลุ่มนี้เขามาช่วยกันเอง
แค่โอ้ยมันปึกเนาะคือว่าลูกไปให้กดอันนี้มันยามเฮาโทรมันอันนี้
อืม
เว้ยไปเข้าตัวใดลูก
<laughs>
มันได้หายเขาเนาะ
เดี๋ยวก็เก่งคันเฮ็ดอันนี้เป็น <laughs> ตั้งจบปริญญา
ไอ้นี่น่ะ
มันเมี่ยงก็จบแล้วเนาะเนาะไหลแมบแมบอยู่แต่กิน
น้องเจ้าก็บ่โดน
จบแล้วบ่
จบแล้วมันบอกใส่
อืม
ทานแล้วรอกิน
อืมช่วงรอพิณก็ได้หาคลิปคือเก่าเด้อบ่ได้อยู่ซื่อลงไปเรื่อยๆ
จักเป็นจั่งใดบุแม่ติ๋วบ่ได้ไปเบิ่งอันเลาไลฟ์จักเที่ย เลาไลฟ์ยามใดแม่ติ๋ว
งาม
เอ๊ะ
เรื่องงาม
นั่น งามเขาอยู่นั่น
แต่กี้เบิ่งชัด
แกเอาปานนี้บ่เฮ็ดจั่งใดน่ะ
เฮ็ดหัว
พอแล้ว
เดี๋ยวนี้ตูนพ่อตู
อ่า
เวลาอยู่หม้องใดคือบ่เห็น
แต่เราก็รู้จริง
ว่าหั้นยายวาดกดให้เลาแล้วบ่ว่าหั้น
บ่หยัง
กดเปิด
กดว่ายาย
บ่ บ่เห็นหลอดเวลา
มาบ่ไปทั่วหลาย
เห็นอยู่เห็นอยู่นี่
เออ เอาไปทั่วบ่ใช่จังได๋
ถึงสิบสองอยู่ค่ะถึงสิบสองอยู่
อืม
ก็ถึง
เห็นจังได๋
จ้าขอบคุณพระเจ้า
เอาเท่าใด
ขอบคุณหลายๆเด้อของเพิ่นคุณยา
อืม
พอแล้ว
เอาอีกให้ได้สิบห้า
ลงเว้าลงบ่เป็นฉันเลย เมื่อเก่าขนาดเขียนไว้เนาะไม่บอกว่านี่แหละไปหน้ามันลืมถือไป
โอ้ยเนาะมันคัก
ให้ได้สิบห้าก่อนยาย
เขียน
เขียนหยัง
เขียนขอบคุณ
เขียนขอบคุณอะไร
เปิดเบิ่ง ตัดเขา
โอ้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ
ยังหัวบ่
ขอบคุณทุกกำลังใจ คลิปหน้าพอกันไหม สวัสดีค่ะลูก
ไปอิ่มพอแล้วล่ะ
สั้นๆ
แซ่บครับ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเด้อ
หนึ่งครับ
เอาซีนั่นไว้ตัวนี้
จิ้มแล้ว แซ่บแล้ว
เขาจะลดก็ดี
ใส่ตู้เย็นแล้วยังว่าอุ่น
เอาขาดเขาใหญ่
เอาไปอุ่น ใส่ตู้เย็นใส่ถ้าอุ่นยังกินแล้ว
มันก็คือแอบว่าผู้ตาย
หืม
มันบ่แลหมู
บ่เอามากินบ่
ยืนพอนะ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม คลิปหน้าเจอกันไหม
โอ้เราประมาณกันบ่
สวัสดีค่ะ
มีปิ่งปลาเหรอเขากินปลา
โอ้ แล้วอีหยังเฮ็ดน่ะนี่
แป้ง
แป้งดินี่
คล้ายๆ
แป้ง
ต้มสองโคมนี้แบบประมาณ
คล้ายๆสบู่ เอามาคล้ายๆสบู่
อืม
มันบ่ได้อุ่น
ผู้สำตัวเห็น
นี่คือหัว
เอ้าไว้ถามเพิ่นน่ะ
ก็ใช้เอื้อยมาขายให้
ลาบปลาบ้านกุดจุ่ม
ข้อยถามเบิ่งแล้ว เพราะว่าเอาอิหยังเฮ็ดเอาแป้งเขาเลยบ่ซื้อ เขาเอามา
กระเทียมมันไง
อืมมันต้องผสมพร้อม นี่กินแป้งล้วนๆเลยเด้
ที่ พี่น้อง
ยายบ่ อยากน้ำสีจั่งสิได้อันนั้นไปซื้อบัตร
คือนั่งกินอยู่รุ่น
ขนม
คือจั่งซี้
อันนั้นแก้วอันนั้นแล้ว
ที่ออกกันตานั้น
แล้วว่าเจ้า
ตานั้น
ว่าให้อิ่ม
กันแบบที่ไปโดนบ่ดี
อันนั้นเด่น
ก็ได้นะ
อืมจะไปล้างมือเหรอ
ไปที่ล่างนอกเนาะ
อัน
ยายขอจบคลิปไว้แต่เพียงส่ำนี้
จักเว้าอีหยังเนาะสิ
ขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตาม
เฮาว่า อยู่ในคลิปจักเฮาเว้าอีหยังซั่นน่ะ
ตั้งใจหลายแห่ง
ที่เข้ามารับชม
ท่านที่เข้ามารับชม
มันไม่ตั้งใจปานนั้น
คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ
อืม
ปิดบ่บัด
อยากตายเด้อ